มาดูข้อสองนะครับ โจทย์บอกว่า m และ n เนี่ยเป็นตัวเลขนะเป็นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ในช่วงตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ถ้าหรมและครนของ m และ n นะครับคือ สามสิบห้า และ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตามลำดับ จงหาค่า m บวก n นะครับก่อนอื่นเนี่ยน้องต้องเรียนรู้นะครับสัญลักษณ์ที่เขาใช้ในเรื่องหรมและครนนิดนึงนะครับหรมของ m และ n คือ สามสิบห้า เขาเขียนเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ เหมือนช่วงเปิดเลย นะครับส่วนครนของ m และ n คือ ห้าร้อยยี่สิบห้า เขียนเป็นช่วงปิดแบบนี้ ทันไหมครับเรามาดูประโยคแรกก่อนหรมของ m และ n คือ สามสิบห้า อย่างเงี้ยแปลว่าอะไร ถ้าเอาแบบเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับไม่ต้องเขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์นะครับการที่บอกว่าหรมของ m และ n คือ สามสิบห้า เนี่ยมันหมายความว่า m และ n เนี่ย ต้องมี สามสิบห้า เป็นตัวประกอบ จริงไหม และการที่บอกครนของ m และ n คือ ห้าร้อยยี่สิบห้า แปลว่าอะไร ก็แปลว่า m และ n เนี่ยต้องหาร ห้าร้อยยี่สิบห้า ลงตัว นะอันนี้หรืออีกแบบหนึ่งอาจจะกล่าวว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ถูกหารด้วย m และ n เนี่ยลงตัว นะครับนี่แปลให้เป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก่อน นะพี่แนะนำนะครับเวลาน้องงง นะเวลาเจอเป็นตัวแปรหรือเจอเป็นตัวเลขที่มันมีค่าเยอะๆแล้วน้องงงเนี่ยให้น้องนึกถึงตัวเลขน้อยๆก่อนก็ได้อ่ะเช่นหรมของสี่กับหกคือเลขอะไร สอง ไหวนะหาหรมของตัวเลขน้อยๆแบบเนี้ยเห็นไหมครับมันก็แปลว่าอะไรเอ่ยทั้งสี่และหก ต้อง มีสองเป็น ตัวประกอบจริงไหม เห็นนะเหมือนกับบรรทัดบนเลยคอรนอของสี่กับหกน้องคิดในใจได้ปะ คอรนอของสี่กับหกคือเลขอะไร สิบสองถูกปะ มันก็หมายความว่าทั้งสี่และหกเนี่ยต้องไปหาร สิบสองลงตัว หรืออาจจะกล่าวได้ว่าสิบสองเนี่ยต้องถูกหารด้วย ทั้งสี่และหกลงตัว เห็นไหมครับเวลาเราเจอเป็นตัวแปรมึนๆเนี่ยลองคิดถึงตัวเลขที่มันน้อยๆนะแล้วค่อยย้อนความคิดกลับไป พอได้ไหม เอาละ ถ้าตรงนี้น้องเข้าใจแล้วเรามาแปลความหมายกันต่อ การที่บอกว่าหรมของ m และ n คือสามสิบห้าเนี่ย นะตอนนี้น้องเข้าใจแล้วว่า m และ n ต้องมีสามสิบห้าเป็นตัวประกอบ งั้นแปลว่า m และ n เป็นเลขอะไรได้บ้าง ก็ต้องท่องสูตรคูณแม่สามห้าจริงป่ะสามห้า หนึ่ง สามห้า สามห้า สอง เจ็ดสิบแต่มันต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่ร้อยขึ้นไปนะมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่สามห้าสามเป็นร้อยห้า สามห้าสี่เป็นร้อยสี่สิบ สามห้าห้าเป็นร้อยเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า สามสิบห้าคูณหกเป็นสองร้อยสิบเอาสองร้อยสิบนี่ไม่ได้ละเกิน เพราะเอาเข้าแค่อยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งถึงสองร้อย เอาละ แปลว่าตอนนี้ m และ n ของน้องเหลือแค่สามตัวเท่านั้น ที่เป็นไปได้ ร้อยห้า ร้อยสี่สิบและร้อยเจ็ดสิบห้าเอาแค่นี้ทันไหม แต่ห้าร้อยยี่สิบห้าต้องถูกหารด้วย m และ n ลงตัว จบเลยครับ พอประโยคนี้ปุ๊บนะ ห้าร้อยยี่สิบห้าต้องถูกหารด้วย m และ n ลงตัวแปลว่าอะไร แปลว่าตัวไหนกระเด็น เนี่ยไอ้ตัวนี้หมายความว่าห้าร้อยยี่สิบห้าตั้ง ต้องหารด้วย m ลงตัว และห้าร้อยยี่สิบห้าตั้งก็ถูกถูกหารด้วย n ลงตัว จากสองประโยคนี้ทำให้ตัวไหนกระเด็นครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกระเด็นแน่นอน ทันไหม พอหนึ่งร้อยสี่สิบนี้เลขคู่ห้าร้อยยี่สิบห้านี้เลขคี่น้องดูง่ายๆแค่นี้ก็ได้ จบสรุปสุดท้ายแปลว่าอะไรแปลว่า m และ n ก็ต้องหมายถึงเลขหนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใครจะเป็นหนึ่งร้อยห้าใครจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ได้เพราะสุดท้ายโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถาม m บวก n นะน้องจะให้ m เป็นตัวน้อย m เป็นตัวมากแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องเอาสองตัวนี้มาบวกกันอยู่ดีก็ตอบสองร้อยแปดสิบ พอได้ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับไม่จำเป็นนะจะต้องไปสมมุติให้เป็นสมการคณิตศาสตร์ให้ยุ่งยากมากมาย นะให้น้องเข้าใจธรรมชาติของคำว่าหรมและครน นะถ้ามึน นึกถึงตัวเลขที่มันน้อยๆก่อน แล้วความเข้าใจตรงนี้ไปขยายความ นะในลักษณะของตัวเลขที่มันเยอะขึ้นหรือตัวที่มันติดตัวแปร พอได้ไหมครับ นะคำว่าสามสิบห้าเป็นตัวประกอบ นะก็เหมือนท่องสูตรคูณแม่สามสิบห้าเลย พอได้ไหมแล้วคำว่า เอ็ม เอ็น หารห้าร้อยยี่สิบห้าลงตัวเนี่ยกับหารด้วย น้องต้องระวังนะครับในทางคณิตศาสตร์ไม่เหมือนกัน ดูดีๆอะไรตัวตั้งอะไรตัวหารนะครับอ่ะผ่านไปนะครับข้อที่สอง